เจริญพรญาติโยม วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการนั่งสมาธิเนาะ บางโยมบางท่านก็ถามมาว่าการนั่งสมาธิไม่ให้หลงหรือหรือบางคนอาจจะ กลัวเข้าไปหลงในสมาธิในฌานนี้เนาะ ก็ อาจจะจะพูดให้ดูว่าการหลงหลงนี่เป็นยังไงเนาะ การหลงนี่คือมันจะเป็นฌานขั้นลึกเนาะ ฌานขั้นลึกที่ว่าชนิดว่า หูดับไปเลยนะหูดับไม่มีเวทนาทางกายทางใจเนาะ หูก็ไม่ได้ยินอย่างนี้เข้าไป เข้าไปนิมิตนะเข้าไปสู่นิมิตนั่นแหละ ก็ไปเรื่อยแหละลอยลำไปเรื่อยๆแหละแบบแบบไม่รู้ตัวนะแบบแบบฝันนั่นแหละ แบบฝันนั่นแหละ เราไม่รู้อะไรเลยว่าเราฝันนั่นแหละแบบแบบนิมิตคล้ายกันเนาะ นิมิตส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ หลงในฌานนี้คือมันจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นนิมิตหลอกนะ มันจะหลอกขึ้นมาจากจิตตัวเองนี่แหละ มันจะสร้างขึ้นมาหลอกลวงนะบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกนะมันไปก็เหมือนความฝันแหละเอาง่ายๆ นี่แหละผู้ผู้ที่ว่าหลงหลงในฌานเนาะมันจะเข้าลึก แล้วทีนี้มันมันจะติดเป็นนิสัยนะมันจะติดสุข เข้าไปแล้วก็มีความสุขเพราะว่ามันไม่ได้รับรู้อะไรภายนอกไงมันก็ ไปตามนิมิตของมันก็เป็นความสุขอยากไปไหนก็ไปอย่างเงี้ยเนาะอยากไปสวรรค์อยากไปอะไรก็ไปเนี่ยมันนิมิตไปเรื่อยเนาะ มันจะติดสุข แล้วมันจะชินด้วยนะเวลานั่งนี่มันจะ มันจะแวบเข้าไปเลยเออมันจะแวบเข้าไปแบบที่ว่ากำหนดไม่ได้เนาะ ก็ก็มันก็มีทางแก้อยู่นะ อย่างโยมโยมที่วัดนี่ก็เป็นอยู่คนหนึ่งโยมก็แก้โดยการการใช้สติณปัจจุบันแหละสติปัฏฐานสี่เนาะ ดูกายดูใจเนาะพิจารณากายเป็นธาตุทั้งสี่ไปด้วยแล้วก็ดูใจไปด้วยนะ แล้วก็ ใช้ กรรมฐานสี่สิบร่วมด้วย สังเกตอาการจิตควบคุมร่างกายสามสิบสองนี่เนาะดูกายไปด้วยเนาะ นี่แหละแก้โดยวิธีนี้เนาะ แก้ที่สติปัจจุบันแล้วก็เวลานั่งสมาธินี่พอรู้ว่ามันจะเข้าลึกตอนมีสตินี่หัดถอน หัดเข้าไปแล้วก็ถอนออกมาหัดเข้าไปแล้วก็ถอนออกมา อ่า ถอนที่ที่ตอนมีสติแหละที่ว่าจะถอนออกมาได้หัดถอนออกมา ถ้าถ้าเราไม่ถอนมันก็เข้าไปลึกเออเข้าไปลึกปุ๊บมันจะถอนออกไม่ได้นะ อ่ามันจะถอนออกไม่ได้นอกจากว่าจะมีเวลากำหนดของมันมันถึงจะออกมาอย่างเงี้ยใช่ไหม มันจะออกไม่ได้เลยแล้วมันจะเข้าไปเร็วมากเลยก็ ก็เน้นมาที่สติปัจจุบันจะช่วยได้เนาะแล้วก็เน้นถอนเนาะ แต่ประสบการณ์ที่พระนั่งสมาธิมาก็ ก็พิจารณากายไปด้วยแล้วเนาะแล้วก็นั่งดู เห็น คล้ายๆว่าเห็น กายตัวเองเนาะ เห็นเลือดเห็นเนื้อหนังมังสานี่เนาะมันพิจารณากายไปด้วยแล้วเข้าไปลึกสุดก็ เป็น แสงขาวเนาะเหมือนควันบุหรี่เนาะเหมือนหมอกเนาะ นี่เข้าไปเห็นตอนนั้นแต่ก็มีสตินะ เป็นสติอยู่ถือว่าถือก็ถือว่าดีนะ ถ้าเข้าสมาธิแล้วยังมีสติอยู่นี่ คือได้ยินได้ยินรับรู้ได้อยู่นี่ก็คือว่า ไม่หลงแน่นอนตราบใดที่ยังมีสติเนาะ แล้วก็ ผู้ที่ ที่สมาธิเดี๋ยวนี้คือว่าถือว่าเป็นสมาธิที่ดีดีระดับหนึ่งเนาะก็คือว่าถ้าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะ คล้ายๆว่ามันจะได้ยินเสียงอะไรต่างๆอยู่แต่มันไม่มีความคิดเวทนาไม่มีความคิดปรุงแต่งความคิดดับแล้วก็ เวทนาทางกายมันจะดับ แล้วก็เข้าไปนิ่งอยู่ นิ่งอยู่แต่มีสติ ได้ยินทุกคำพูด ได้ยินเสียงทุกเสียงแต่แต่มันไม่ไม่เอามาใส่ใจนะมันเฉยมันไม่ได้รับรู้อะไรมันก็เฉยอย่างนั้นแหละแต่เวลาไปไวมากเลย เวลานี้ไปไวมาก นั่งแป๊บเดียวเวลาก็ไปปั๊บปั๊บปั๊บแต่ตอนจะถอนออกมานี่ถอนออกมาเลยนะ แบบลืมตาขึ้นไม่สะดุดนะ อ่า ถ้าหัดสมาธิใหม่ๆนี้ถ้าจะถอนออกจากสมาธิต้องถอนถอนถอนออกมาถึงถึงลืมตาได้นะ อันนี้ก็คือถ้าจะออกก็ออกได้เลยนะมันก็เป็นสมาธิแบบระดับหนึ่งที่ว่าดีดีระดับหนึ่งนะที่พระทำทำมาเนาะ แล้วมันก็จะไป พิจารณาของเรื่องภวังค์ได้นะ พิจารณาภวังค์ได้ด้วย แต่ก่อนก็ อธิบายคำว่าภวังค์ก่อนเนาะ อาจจะมีบางคลิปที่อธิบายไปแล้วนะภวังค์คืออะไรพอว่าเรานั่งสมาธิแล้วมันมันเหมือนความฝันมันเป็นภาพวิดีโอเนาะเป็นภาพวิดีโอภาพ อ่าเป็นเรื่องปกติเหมือนฝันนั่นแหละอืมแต่แต่ภวังค์ตัวนี้มันเข้าไปตอนแรกๆนี่มันจะมันจะไม่รู้ว่าเป็นภวังค์เลยนะมันจะเป็นเหมือนฝันไปเลย จะเป็นเหมือนฝันเป็นนิมิตไปเลยแหละอันนี้คือคืออยู่ในขั้นหนึ่งเนาะที่ว่าอาจจะเป็นขั้นหลงก็ได้นะ แต่พอไปเห็นคลิปเก่าๆของอาจารย์ท่านหนึ่งว่าคิดพิจารณาภวังค์ให้ได้อย่างนี้ก็โอ้ก็ลองพิจารณาอยู่ เลยเลย เลยมาเน้นเน้นดูภวังค์เนี่ย พอพอดูไปดูมามันมันก็รู้ว่าเป็นภวังค์นะ มันเข้าไปปุ๊บแล้วมันรู้ก็นั่งดูเลยนะ แต่ก่อนเข้าไปนี่ไม่รู้เลยนะเหมือนฝันนะทีนี้ ขั้นอีกมาขั้นหนึ่งก็คือ อ่านั่งนั่งดู นั่งดูเหมือนนั่งดูภาพยนตร์นะแต่รู้อยู่นะ รู้ว่าเป็นภวังค์อยู่ก็นั่งดูไปดูไปดูไปเพลินๆไปเออ เพลินๆไป ขั้นขั้นต่อไปก็คือยังไงออกออกจากตัวนั้นได้ นั่งดูไปแล้วโอ้ยไม่อยากดูแล้วนี่ ออกมาเออเออนี่คือคือสมาธิอีกขั้นหนึ่งที่สามารถเข้าไปดูแล้วรู้เออรู้แล้วก็สามารถออกมาจากภวังค์ตัวนั้นได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสมาธิที่ขั้นหนึ่งที่ว่าได้ขึ้นมาอีกเนาะแต่แต่มีอีกขั้นหนึ่งที่ พระหัตถ์ก็คือเอ่อ ก่อนจะเข้าสมาธินี่พอคิดถึงใครสักคนคิดถึงหน้าตาใครสักคนแบบคิดย้ำๆคิดย้ำๆเนี่ยเนาะคิดถึงคนนั้นคิดถึงเรื่องของนั้นปุ๊บปุ๊บ แล้วมันก็จะไปเข้าภวังค์เรื่องของคนคนนั้นเลยนะ มันมันเป็นแบบนั้นนะนี่แหละคือเราเรากำหนดได้ด้วย หนึ่งรู้ว่าเป็นภวังค์ขั้นต่อมาคือ อ่าดูได้ออกได้ สามขั้นต่อมาคือขั้นที่สามคือกำหนดได้ กำหนดเรื่องราวแล้วก็เข้าไปเนาะ เข้าไปแล้วก็เป็นเรื่องราวของคนคนนั้นเลยไปพูดคุยกันนั้นก็ ก็มันจะเป็นทางจิตอีกทางหนึ่งที่ว่า ไปใช้ทางที่ผิดก็ได้นะก็อยากไปไม่อยากไปกวนเขาเนาะเออมันจะเป็นจิตที่แท้จริงนะเพราะว่ากำหนดเข้าก่อนได้เนาะ อันนี้อาจอาจหลายท่านก็อาจจะไปใช้ในทางที่ผิดเนาะไปหลอกถามอย่างเงี้ยเนาะมันได้นะอย่างเรื่องนี้แต่อาตมาก็ไม่ได้ไป อ่า ไม่ได้ไปใส่ใจปานนั้นเนาะก็ก็ลองดูให้รู้เฉยๆเนาะ มันก็ประมาณนี้เนาะเนาะสำหรับที่ว่า อ่าการนั่งสมาธิเนาะ มามาเน้นที่สติปัฏฐานสี่ดีกว่าเนาะ รู้กายรู้ใจนะปัจจุบันนี้ก็คือดีดีสุดแล้วเนาะ สุดท้ายมันก็จะมาเป็นสัมมาสตินี่แหละสติโดยที่ไม่ได้กำหนด ไม่ได้กำหนดไม่ได้ตั้งขึ้นเนาะมันจะเป็นอัตโนมัติที่ พระเคยอธิบายไปแล้วเนาะมันก็คือว่าเป็นสติที่สมบูรณ์แบบแล้ว สติตัวนี้แหละคือสัมมาสติเนาะในมรรค ในมรรคมีองค์แปดนี่แหละสัมมาสติตัวนี้จะเป็นสติที่จะพาหลุดพ้นเนาะ โกรธเข้ามารู้ทุกข์เข้ามารู้สุขเข้ามารู้ ความคิดปรุงแต่งดับ ไม่คิดปรุงแต่ง คิดแต่เรื่องปัจจุบันนี่แหละ อนาคตก็ไม่ได้คิดไม่ได้อยากได้บ้านไม่อยากได้รถไม่อยากทรัพย์สินมันก็ไม่คิดนะเนาะอดีตเรื่องที่ผ่านมามันเป็นความคิดปรุงแต่งมันก็ดับไปไง มันก็เป็น สิ่งที่ดีเนาะสำหรับผู้ปฏิบัติแล้วได้สตินะ สติเท่านั้นแหละเนาะที่จะหยุดทุกอย่างได้เนาะ สาธุจ้ะ